เกริ่นนำ สวัสดีครับผู้ที่รักการบินทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของรัสเซีย ที่ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินรบเจเนเรชัน สี่บวกบวกที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก นั่นก็คือมิคอยัน MiG สามสิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากตำนาน MiG ยี่สิบเก้า แต่ยกระดับให้ก้าวล้ำกว่าเดิมทั้งในด้าน เทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะอีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งตะวันตกหลายเท่า คำถามก็คือ MiG สามสิบห้า จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Dassault Rafale หรือแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า ได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งสเปค ราคาและรีวิวจากมุมต่างๆกันครับ เกริ่นนำ สวัสดีครับผู้ที่รักการบินทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของรัสเซีย ที่ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินรบเจเนเรชัน สี่บวกบวกที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก นั่นก็คือมิคอยัน MiG สามสิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากตำนาน MiG ยี่สิบเก้า แต่ยกระดับให้ก้าวล้ำกว่าเดิมทั้งในด้าน เทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะอีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งตะวันตกหลายเท่า คำถามก็คือ MiG สามสิบห้า จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Dassault Rafale หรือแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า ได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งสเปค ราคาและรีวิวจากมุมต่างๆกันครับ เกริ่นนำ สวัสดีครับผู้ที่รักการบินทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของรัสเซีย ที่ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินรบเจเนเรชัน สี่บวกบวกที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก นั่นก็คือมิคอยัน MiG สามสิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากตำนาน MiG ยี่สิบเก้า แต่ยกระดับให้ก้าวล้ำกว่าเดิมทั้งในด้าน เทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะอีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งตะวันตกหลายเท่า คำถามก็คือ MiG สามสิบห้า จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Dassault Rafale หรือแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า ได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งสเปค ราคาและรีวิวจากมุมต่างๆกันครับ เกริ่นนำ สวัสดีครับผู้ที่รักการบินทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของรัสเซีย ที่ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินรบเจเนเรชัน สี่บวกบวกที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก นั่นก็คือมิคอยัน MiG สามสิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากตำนาน MiG ยี่สิบเก้า แต่ยกระดับให้ก้าวล้ำกว่าเดิมทั้งในด้าน เทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะอีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งตะวันตกหลายเท่า คำถามก็คือ MiG สามสิบห้า จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Dassault Rafale หรือแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า ได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งสเปค ราคาและรีวิวจากมุมต่างๆกันครับ เกริ่นนำ สวัสดีครับผู้ที่รักการบินทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของรัสเซีย ที่ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินรบเจเนเรชัน สี่บวกบวกที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก นั่นก็คือมิคอยัน MiG สามสิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากตำนาน MiG ยี่สิบเก้า แต่ยกระดับให้ก้าวล้ำกว่าเดิมทั้งในด้าน เทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะอีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งตะวันตกหลายเท่า คำถามก็คือ MiG สามสิบห้า จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Dassault Rafale หรือแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า ได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งสเปค ราคาและรีวิวจากมุมต่างๆกันครับ เกริ่นนำ สวัสดีครับผู้ที่รักการบินทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของรัสเซีย ที่ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินรบเจเนเรชัน สี่บวกบวกที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก นั่นก็คือมิคอยัน MiG สามสิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากตำนาน MiG ยี่สิบเก้า แต่ยกระดับให้ก้าวล้ำกว่าเดิมทั้งในด้าน เทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะอีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งตะวันตกหลายเท่า คำถามก็คือ MiG สามสิบห้า จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Dassault Rafale หรือแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า ได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งสเปค ราคาและรีวิวจากมุมต่างๆกันครับ เกริ่นนำ สวัสดีครับผู้ที่รักการบินทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของรัสเซีย ที่ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินรบเจเนเรชัน สี่บวกบวกที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก นั่นก็คือมิคอยัน MiG สามสิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากตำนาน MiG ยี่สิบเก้า แต่ยกระดับให้ก้าวล้ำกว่าเดิมทั้งในด้าน เทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะอีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งตะวันตกหลายเท่า คำถามก็คือ MiG สามสิบห้า จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Dassault Rafale หรือแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า ได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งสเปค ราคาและรีวิวจากมุมต่างๆกันครับ เกริ่นนำ สวัสดีครับผู้ที่รักการบินทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของรัสเซีย ที่ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินรบเจเนเรชัน สี่บวกบวกที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก นั่นก็คือมิคอยัน MiG สามสิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากตำนาน MiG ยี่สิบเก้า แต่ยกระดับให้ก้าวล้ำกว่าเดิมทั้งในด้าน เทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะอีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งตะวันตกหลายเท่า คำถามก็คือ MiG สามสิบห้า จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Dassault Rafale หรือแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า ได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งสเปค ราคาและรีวิวจากมุมต่างๆกันครับ เกริ่นนำ สวัสดีครับผู้ที่รักการบินทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของรัสเซีย ที่ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินรบเจเนเรชัน สี่บวกบวก ที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก นั่นก็คือมิคอยัน MiG สามสิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากตำนาน MiG ยี่สิบเก้า แต่ยกระดับให้ก้าวล้ำกว่าเดิมทั้งในด้าน เทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะอีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งตะวันตกหลายเท่า คำถามก็คือ MiG สามสิบห้า จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Dassault Rafale หรือแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า ได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะ